สวัสดียามเช้าๆพี่น้อง อากาศดีเนาะสิตัดหญ้าพี่น้อง เอาเครื่องตัดหญ้ามาล่องนะครับ สิตัดหญ้าเดินบ้านนะครับ มันหกแห้ง หญ้ามันสูงแล้วครับ ใช่อีเมียเราเอาสังกะสีมาวางไว้บ่ให้มันโค้มกกไม้เราเนี่ยพี่น้อง หญ้ามันสิเข้าไปโค้มกกไม้ แล้วเราเอาผ้ามาปูบ่ให้เขาไปโค้มกกฮุงเราหญ้าเบิดละหญ้า โอ้แล้วถากออกครับ เราเสียหญ้าออกครับ เบิ่งบักฮุงพี่น้อง ใหญ่ล่ะ เผลอแป๊บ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  เห็นบ่พี่น้องเอาแนวห้อยดักแมงวันทองมากลางคืนมันกระดกขึ้นนะครับ ดอกมันจับเนาะ แมงวันทองมามักจ๋อดอกมัน เอาแนวดักแมงวันทองครับ มาเจาะมามาล่อแมงวันทองตาย เห็นบ่ข้างล่างบ่มีครับ ข้างเทิงดกดกบักฮุงต้นนี้บ่ได้แมงวันทองบ่จ่อมันครับ อันนี้ เอาดินใส่ให้เลากัน ว่าสิเอาดินใส่หลายมื้อแล้วก็บ่ทันได้เอาใส่ ไอ้ก้นผักหวานมันสิตายเอื้อยเลาว่า สิเอาข้ามไปลาวครับม่วนนี่ กกไม้กกม่วงแล้วก็กกบักนาวครับ แล้วก็มีบักมี่กกหนึ่ง ผมสิสับเบี้ยบักหุ่ง สิสับเบี้ยบักหุ่งอยู่พู้นฮะ เมือให้เพิ่นอยู่ เบี้ยบักหุ่งหลายหลาย ไปให้ เอ่อ ครอบครัวที่เอื้อยเลาอุปการะนั่นล่ะครับ อยู่ลาว นี่ก็บักหุ่งยาวบักหุ่งตำนะครับ อันนี้ตำก็ได้ครับ สิตัดหญ้าครับพี่น้อง คือสิเมื่อยเติบอยู่ล่ะมื้อนี้ ข้าวมีอีพ่อสีแล้วล่ะ มีอยู่สามสี่สอบหนึ่ง ข้าวบ่หลาย เอาดินใส่ผักหวานก่อน เอาดินใส่แล้วนะพี่น้อง เอาถมรากมันไว้ซื่อซื่อเอื้อยเลาย้านมันตาย เลาบอกผมหลายมื้อแล้วล่ะ <coughs> ก็หันหันหนีหนีอยู่ เอาดินอยู่นี่ล่ะพี่น้องถมไว้ก่อน เดี๋ยวก็เอาไปปลูกแล้วเนาะ เดี๋ยวก็สิได้ห่อกระสอบล่ะ ย้านดินมันเหี่ยเนาะ กะต่าก็ได้เอาไปใช้ต่อเด้พี่น้อง ใช้ประโยชน์ต่อ ไปมาตัดหญ้ากันครับพี่น้อง หญ้าก็ยาวยาว พี่น้อง ตัดแล้วเบิดแล้วบ่ทันได้แล้วดอกเหลือหม้องนี้ ให้เขาเจ้ามาหอบไปให้งัวเนาะหม้องนี้มันหญ้างามครับ หม้องอื่นมันหญ้าสั้นสั้นเนาะ พู้นทางพู้นก็ตัดฮอดสุดกกบักส้มโอหลังโรงสีเลยครับ แถวกกบักหุ่งนี่ก็ตัดเบิด น้องไอไปเอาน้ำมาให้ลุงกินแหน่ไวลุงเมื่อยเมื่อย น้ำอยู่ในตู้เย็นเด้อน้ำเย็นเย็นเด้อเอามาให้ลุงเด้อ
อยากได้เป็นตา
ใส่บ่ได้ของลุง ไปไปเอาน้ำมาให้ลุงกินแหน่ไวในตู้เย็นเด้อ ไปไวลุงสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเด้ ไปบ่
ไป
ไปเอาน้ำมาให้ลุงกินแหน่น้ำเย็นเย็นได้ไหม สวัสดีป้า เอฟ ซี แล้วบ่สวัสดีลุงป้าแล้วบ่สวัสดีจ้า น้องไออาบน้ำแล้วบ่
เจอเกาเกีย
น้องไออาบน้ำแล้วบ่
เกียว
เบิ่งอย่าอมปากอย่า ไปเอาน้ำให้ลุงกินได้ไหมไปเอากับยายไว้ยายอยู่ในครัวนั่น ไอ้ไว้ มาที่เราเอามาให้ลุงเจ้าไอ้อมที่เราไปอมแนวได้เรา โอ้คือเก่งแต่ว่า น้องไอเก่งอยู่ว่ะ
อยู่เด็กคนนั้นน้องไอดี
พอนำน้องไอว่ามีแล้ว นี่ ขนมอะไรเอ่ย
แต่
น้องไอกินไหม
ไม่มันเป็น
กินไหม
แต่มันเป็น
มันไม่เผ็ด มันหวาน มันนัวนะ กินไหม
ไม่
ไม่
ได้จับ จับ
พูนกวดออกไปข้างนอก
เอาไปข้างในนะ
บ่ได้กวดเข้ามา กวดออกไปพูนออกไปหายาพูน พี่มากวดของพี่
กวดแนวนี้วิธีกวดว่างานที่สอน นี่กวดมาแบบนี้ นี่กวดออกมานี่ นี่
เออ
กวดมา
กวดคือยานั่น
หนักโพดเอาฝ้อยหน่อยฝ้อยหน่อยหนูอยู่ซิ
แล้วบ่น้อมือน่ะ เออกวดออกไปข้างนอกพูน กวดออกไปที่เรา บ่ได้เรื่องได้ราวเลย มาสวัสดีป้าลุงแล้วบ่ อืม น้องไอเฮ็ดหยัง
ตัวจะเอง นี่
กวดหยังเกาะ
หัวตะปู ก็ยาอยู่นะ
กวดหญ้า
เบาตัวนั้นมันหนักฝ้อยนะเอาตัวนี้หน่อย ออกมา
เออกวดดีๆ เออ เฮ็ดดีๆบ่ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเด้อ เออ
ปวดมาก
เก่งเก่ง
ปวดข้างผีมากพี่พี่ ปวดไป ปวดไปดีๆ
เก่งเก่ง
เฮ็ดสองมือไป
เออก็ดีดี เมื่อยปะ น้องไอเมื่อยอยู่ปะ เมื่อย
เอาไปเฮ็ดดีๆที่ละเอา
เอาคือว่าเฮ็ดให้มันแล้วล่ะบาดเนี่ย
นี่ตรง
กวาด
มามากวดเพ กวดออกไป ลวดหน่อยคือบ่เก็บ
รถผู้ใดนี่คือเล่นคือเดี๋ยวบ่ก็บ่เก็บเนี่ยฮะ รถผู้ใด
ดูน้องไอ้
คือว่ามาเก็บหรอ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมองมันแต่ละ
ไปโทษแต่ผู้อื่น
นอนมันก็สิมาลักแล้วมันบ่เก็บ
ม่อนๆเขาก็สิมาลักแหล้วเจ้าบ่เก็บ
กวดทางพี่
มากวาดซอยหญ้าพี่
กวดออกไปหุ่น กวดไป
แม่นมีแต่หญ้าอย่าย่างออกไป
เหยียบเขามา
มันสิเหยียบหญ้าเข้ามานั่นน่ะ มาพี่ เอ้า คือหน้ามันเงียบเงียบแนวนี้อ๋อมันส่องใส่ตะเว็น อ๋อ ตัดแล้วเหรอครับพี่น้องข้างหลัง สวัสดีพี่น้องตอนแลงๆเนาะ ตัดหญ้าแล้วแล้วสิมาเฮ็ดแนวกินกินแลงครับพี่น้อง สิมาเฮ็ด ผัดเส้นครับ กำลังมายามบักเขียบ หรือว่าน้อยหน่าครับพี่น้อง ตัดหญ้าเราก็แล้วแล้วก็อาบน้ำไปตลาดครับพี่น้อง ไปซื้อ หมี่เส้น มาผัดหมี่ให้น้องไอนะครับ เพิ่นอยาก คันเพิ่นกินผัดหมี่นี่เพิ่นกินได้หลายหลายครับความว่าเพิ่นมักเส้นเนาะ <laughs> เด็กน้อยมักเส้นครับข้างหลังก็ตัดไปบ่ทันได้แล้วดอกครับเดี๋ยวทางหน้าฮอดหน้าบ้าน แต่ว่าในสวนนี่ก็ตัดแล้วแล้วนะครับ ในสวนหม้องกี่ไฟ ว่าสิพาพี่น้องมายามบักไอ้เขียบก่อนครับ กกนี่มันเป็นเพลี้ยพี่น้อง แต่ว่ามันก็เอาไปล้างออกมันก็กินได้คือเก่าล่ะครับ สิพามาเบิ่งกกพี่ อันนี้รุ่นสองแล้วครับรุ่นแรก เบิดแล้วเก็บให้แม่สายป่านให้ แม่น้ำขิงมื้อนั้น อืมตัดออกเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้สิตัดออกให้เลาเบิดน่ะ มันสุกบ่ล่ะ ทันได้สุกหรอกพี่น้อง มันอยู่ใต้เด้อพี่น้อง มัน เดี๋ยวเราต้องเข้าไปใต้กกมันน่ะ เราจั่งสิเห็น อันนี้ก็สิสุกแล้ว เราสิเอาไปบ่มนำ มันนี่ตาตี่แล้วครับพี่น้อง หมายความว่าตามันแบบใหญ่แล้วนะ อันนี้ก็ สุกแล้ว โอ๊ย เอาไปบ่มไว้กิน หวานครับ ปะพี่น้องไปเฮ็ดอันนั้นกัน เห็นบ่มันแตกแล้วพี่น้อง ไปเฮ็ดไอ้ผัดหมี่กันครับ เดี๋ยวสิเก็บอีกจักหน่วยสองหน่วยกัน เข้าไปเบิ่งในใต้ต้นกันครับ เอามาเบิ่งในใต้ต้นก็สิหลายเนาะ นี่ครับ เพราะว่า มันเป็นหน่วยอยู่ใต้ใบมัน ก็สิเห็นยากครับ ปะ สวัสดีมุมเก่ามุมเดิมพี่น้อง ว่าหั้นไปเก็บ มะเขียบมาไว้บ่มครับ ก็ได้บ่หลายครับ มันมีหลายอยู่ล่ะ แต่ว่า อยากฟ้าวมาเฮ็ดแนวกินครับ มื้ออื่นก็ได้กินแล้วครับ เพราะว่ามัน บีบเบิ่งกระบุ้มแล้ว มันสุกแล้วนะครับพี่น้อง มันบ่ทันได้ ตอนบ่ทันได้สุกแรงปานใดนะครับ สิผัดหมี่ครับพี่น้อง ซื้อมาสองกิโล กิโลละสามสิบห้าบาท เส้นนี่ยามสิเอามาผัดหมี่หรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ เส้นเล็กอ่ะพี่น้อง ต้องล้างนะครับพี่น้อง ล้างแบบ ล้างจักสามน้ำ เพราะว่าเส้นมันเค็มครับพี่น้อง ถ้าเราปรุงน้ำผัดหมี่พอดีแล้ว เราสิ มันสิเค็มนะครับ ถ้าเราบ่ล้างนะครับ เค็มแรงนะครับ ย้ำว่าเค็มแรงครับ สิผัด ครึ่งเดียวครับพี่น้อง เพราะว่าผัดกินแต่ในเรือนเนาะ บ่ได้ผัด เพื่อผู้ใดนะครับ บ่ได้ผัด เพื่อเรือนอื่นเนาะ ผัดให้แต่น้องอัยกินนะครับ กับ ในเรือนเจ้าของนี่ล่ะ สิเอาเส้นไปล้าง ผัดครึ่งเดียวก็เรือนมันก็กินบ่เบิดดอกพี่น้อง ครึ่งเดียวก็หลายเติบ ก็สิเฮ็ดน้ำไว้ผัดกินยามแบบยามอยากเนาะ เส้นเราสิเอาไปมัดไว้อีกเทื่อหนึ่ง พยายามอยากกินอีกก็จั่งเอามาผัดอีกก็ได้ครับ แต่ส่ำนี้เรือนหนึ่งก็พอแรงแล้วครับ ผัดใส่หมูสามชั้นใส่เลือดหมูครับ นี่เราสิเอาไปล้างจักสามสี่น้ำนะครับ น้ำแรกนี่มันสิขุ่นแรงครับพี่น้อง เพราะว่าอันนี้เป็นเส้นอบเนาะ แล้วก็สิมาปอกกระเทียมไว้นะครับ มื้ออื่นสิเฮ็ดหมี่กะทิสู่เบิ่งครับพี่น้อง มีเวลาเฮ็ดกินแล้วนะครับ มีเวลาเฮ็ดกินแล้วก็สิแบบได้เฮ็ดคลิปกินสู่เบิ่ง น้องไอบ่ทันได้ตื่นครับพี่น้อง บ่ได้ให้ไปตลาดนำ ถ้าตื่นมารู้ก็สิว่า คือบ่ คือบ่ปลุกหนู สิว่าอีก เลือดก็ปาดเป็นตอนนะครับ ตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง แบบว่าแล้วแต่เรามักเนาะ เราก็สิปาดใส่ชามก๋วยจั๊บนั่นล่ะ มีดก็คือบ่เข้าแท้ล่ะ สงสัยบ่ทันได้รูด ต้องลับคมมีดใหม่เดะนี่ จักสิตกบ่ตกดอกฝนก็ดาย ผมแฮ่งว่าย้านแล้งอยู่ครับปีนี้ บ่มีหยังดอกข้าว ข้าวมันสิตายน้ำหั้นนะ ถ้ามันมาช้าหลายก็ดายนะครับ ข้าวนาโคกอะ นี่ครับพี่น้อง เราก็สิเตรียมไปล้าง หั่นหมูสามชั้นแล้วก็สิมาซอย เอ้อ ก็สิมาตำหัวกระเทียมนะครับ ผมแบบเฮ็ดแบบผัดหมี่เนาะ ผมสิบ่ได้ใส่น้ำมะขามเปียกเด้อพี่น้อง ถ้าใส่น้ำมะขามเปียกมันสิออกส้มหวาน มันสิเป็นคือผัดไทยเนาะ ผมสิเฮ็ดผัดหมี่ธรรมดาครับพี่น้อง ผัดหมี่เรือนงานนี่ล่ะ บ่ได้เฮ็ดแบบผัดไทยเนาะ ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้อง เส้นบ้านเรามันก็สิออกเหนียวนุ่มเนาะ ถ้าเส้นเฝอมันก็สิออกแข็งแหน่จักหน่อยนะครับ ใส่บ่หลายดอก คือผักถั่ว บักถั่วงอกครับ จักว่าแม่นแนวใด ได้อย่างหนึ่งแล้วลืมอย่างหนึ่ง อันนี้ก็สิกินเบิดครอบครัวนั่นล่ะพี่น้อง น้องไอผู้เดียวก็กินบ่เบิดดอก จักอีแม่เลาสิเฮ็ดหยังกินแลง เลาสิป่นปลาก็บ่จัก สิไปล้างเทื่อเดียวเนาะพี่น้อง ผัดหมี่ก็สิต้นหอม ถ้าผัดไทยก็สิกุ้ยช่ายเนาะ ทุกอย่างเตรียมล้าง มา มาเริ่มผัดกันครับพี่น้อง ตั้งกระทะเนาะ ใส่เตาถ่านเด้อพี่น้อง มันค่อยหอม มีอารมณ์เลยเด้อ มีอารมณ์ <laughs> เฮ็ดแนวกินแบบเตาถ่านเนาะ มันต้องใจเย็นครับ เฮ็ดแนวกินแบบเตาถ่าน ถ้าเตาแก๊สเราต้องอาศัยความไวเนาะ เครื่องปรุงเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอากระเทียมลงไปเจียวให้มันหอมนะครับ กระเทียมไทยเด้อพี่น้อง ผมบ่ได้แกะเปลือกมัน เพราะว่า กลีบมันน้อยนะครับ แต่ว่าความหอมนี่เป็นที่หนึ่งเลย เอาหมูสามชั้นลงไปครับทีนี้ หมูสามชั้นลงไปผัดกับกระเทียม ใส่ซีอิ๊วขาว ให้มีรสชาติจักหน่อยครับ ผัดไปจนกว่าสุกพู้นล่ะครับพี่น้อง จั่งใส่น้ำเนาะ ใส่ผงปรุงรสจักหน่อยครับ เฮ็ดให้หมูมันมีรสชาติในตัวก่อน กระเทียมหอมหอมครับ เพราะว่ามันเป็นกระเทียม อันนี้เนาะ มันเป็นกระเทียมไทยนะครับ กระเทียมสีเกต กระเทียมแม่บ่าวอั๋นเอาให้มื้อไปบวชเพิ่นน่ะเนาะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยจักหน่อยครับ ผัดให้หมูมันนัวนะครับ บัดนี้เราสิใส่น้ำเด้อบาดนี้ครับพี่น้อง น้ำเปล่านี่แหละครับ เอาจักลิตรหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราสิเก็บน้ำไว้สะเฮ็ดกิโลต่อแบบเหลืออีกครึ่งกิโลอะเนาะ ใส่น้ำประมาณลิตรหนึ่งครับ ขวดนี้ลิตรจุดห้าเนาะ ใส่น้ำประมาณลิตรหนึ่ง เราก็สิใส่ซีอิ๊วนะครับ เพื่อปรุงรสซีอิ๊วแต่งสีนะครับ ซีอิ๊วดำครับ ให้สีผัดหมี่เราเข้มขึ้นเนาะ แล้วแต่ผู้มักเข้มบ่เข้ม ผู้ใดมักบ่เข้มก็ใส่บ่หลาย ปรุงเลยเนาะครับพี่น้อง ชามมันเดือด ใส่ผงฟรุ้งฟริ้งนะครับ จักช้อนชาหนึ่ง ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลครับ อันนี้มันสิออกเค็มหวานเนาะ ผัดหมี่ครับ เพราะว่าเราบ่ได้ใช้อันนั้นครับพี่น้อง เอ๊ย เราบ่ได้ ไอ้ บ่แม่นผัดไทยเนาะ ถ้ามันเดือดครับทีนี้ มันเดือดแล้วเราสิเอาเลือดลงนะครับพี่น้อง เราจั่งสิทาวออกเนาะ เดี๋ยวต้มเลือดกับหมูให้มันสุกก่อนนะครับ เราจั่งค่อยสิทาวเครื่องออก เพราะว่าเอาเส้นลงไปผัดเลือดมันสิมุ่นนะครับ มันสิเละ เราต้องทาวออกจั่งมาโรยทีหลังเนาะ เดือดแล้วพี่น้อง เราสิชิมนะครับ เค็มหวานตามสไตล์ของผัดหมี่บ้านเราเนาะ โอเคเลยครับพี่น้อง โอเคแล้ว เดือดมาสักพักหนึ่งแล้ว กะว่าเลือดสุกเนาะ เราสิทาวเลือดออกกับหมูนะครับ แล้วก็สิตักเอาน้ำไว้จักครึ่งหนึ่งเนาะครับ สิตักเอาเลือดกับหมูออก พักไว้ก่อนนะครับ จั่งมาโรยหน้าทีหลังนะครับ ถ้าไปคนกับเส้นเดี๋ยวเลือดมันสิแตก มันสิบ่เป็นตากินครับ น้องไออยากกินผัดเส้นพะนะ เราสิตัก <coughs> น้ำออกนำเนาะ พอแล้ว มาพี่มากินผัดเส้นพี่ไว้ ลุงผัดเส้นให้ เอายาไปซิสั่น หื คือเอาโทรศัพท์มาจังซี่บาด ยาอยู่ไส เดี๋ยวผัดจนเส้นมันสุกเนาะ แบบว่าคือจั่งเอามาลวกน้ำนี่นะพี่น้อง พี่น้องถ้าน้ำมันกะว่าสิบ่พอเส้นมันบ่สุกเนาะ เราก็เติมน้ำที่เราตักไว้นั่นได้เนาะ เติมน้ำลงไป เราสิบ่ผัดจนแห้งเส้นก็ติดกระทะเนาะ เพราะเส้นมันสิเละนะครับ กะว่าส่ำนี้ก็ เส้นเหนียวนุ่มอะครับ เส้นส่ำลวกก๋วยเตี๋ยวนะ เส้นกะว่ามันอิ่มน้ำอะครับก็พอแล้ว เอาอีกจักหน่อยครับ คือถิ้มโทรศัพท์ไว้จั่งซั้นล่ะเนี่ย เดี๋ยวเอาผัดลงไปคลุกเลย ไปล้างหน้าไป พอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาตัก ใส่ชามกัน
นี่หมู
เส้นน้องไออยากกินยัง นี่แล้วล่ะพี่น้อง
เราจะกินผัดเส้น
ผัดหมี่มันว่าผัดหมี่
บะหมี่
<laughs> พูนไปเบิ่งข้างหน้าพูน
มาเบิ่งสิ
พูนมันฮ้อนหุยหุยอยู่พูน มาเอาพี่
ไปยืนทุกคน
ลุงสิเป่าให้
ลุงตอนที่เป่าให้โอ้ยคือเป็นตาแสบ
ย่ำย่างอันนั้นถุงย่างอันนั้น
อันถุงเลียด น้องไอมาทุจ้าแล้ววะ จ้าดีๆพูนไปทางพูน
สวยๆนี่สิเรา
มันสิเบิ่งกล้องมันบ่มีพูนอยู่ทางยาติ๋มพูน
เออ
อัน
พี่มาเบิ่งทางพี่
อันนี้ก็ อัน เขาเมียนเพิ่นพากันแห่กันขึ้นมาอันปราสาทเพิ่นก็จะเห็น
มือนี่บ่ได้เบิ่งข่าว
เอาเอา
น้องใหม่มาหมกป่าคือบ่เห็นไปเอาจักเที่ย
ฮะ มาอยู่บ่มือนี่
กินเด้อไว้ ขอบคุณค่ะลุงหรือยัง
มือนี่มือว่าน
เออมื้อนี้
ขอบคุณค่ะลุงหรือยัง
มือว่านผู้ใหญ่บ้านนั่น
จ้า
เขมรก็มาจ้ะล่ะ
เฮ็ดสวยๆ
เอิ้นยาลัดกินน้ำแน่ติล่ะ
เขาอันนั้นนัดเขาอันนั้นก็ว่าสิมาเสาอัน
เอา
โม่ที่ ตาเพิ่น
ให้ยาละกินบ่
บ่ให้ยาลัดกินซะบ่
เอา
เสามาดาสา
คือว่าจั่งซั้น
ลา
อืม
บะ จะเป็นบุ่ม
อิหยังเกาะ
ไปจริงแกเป็นบุ่ม
มันมาปั่นมาป่วนอยู่หั่นลูกระเบิดกู้ได้ว่าไม่หน่อยคาดว่าสิยังอยู่อีกเป็นร้อย
มัน
<laughs>
ลูกระเบิดมันมาฝังไว้น่ะ
มัน
เออเป็นร้อยพุ่นล่ะเป็นลูกระเบิดใหม่เดี๋ยวนี้
เอ้ยเอิ้นยาลัดกินน้ำไปไว้
เออ
คือเดี๋ยวนี้สั่งปิดชายแดนเบิดทุกจังหวัด
แซ่บบ่แซ่บบ่
ปิดแล้ว บ่รอ บ่รอรัฐบาล
อืม
อืมปิดเลย
อืมแซ่บแซ่บ
เออปิดเบิดฮอด สระแก้วฮอดไอ้
มันจะเจ็บบ่เจ็บบ่
จันทบุรี
อ่า
ปิดเบิดให้มันเข้ามาเฮ็ดหยังล่ะปราสาทเบียงทุ่มปราสาทตากล้วยหมู่นี้
อะ
เบิ่งลุงสิตักให้ยากินกับยา
มันเข้ามาหยัง
โอ้ยก็เฮาเขาปิดก็อย่าสิฟ้าว
ลัดกินไว้ไว้
มันก็บ่ได้ทันใจเจ้าปานนั่นล่ะเนาะ
เดี๋ยวนี้มันเข้ามาหยัง
เออ
เขาก็ว่าอยากให้มันเข้ามาจักแม่นหรอก
เดี๋ยวนี้เขาก็ เออเดี๋ยวนี้
มันปั่นป่วน
ถ้าจันสิว่ามันมาปั่นป่วนบ่
ถ้ามันเป็นจั่งซี้นั่น
อ่ะ
เขาก็อาจสิเฮ็ดกำแพงเขาก็เว้าเขาก็แนะแนวทางอยู่ว่าบ่ซั้นก็เฮ็ดกำแพง เข้ามาก็ต้องเสียเงิน
อืม
อือค่าเข้าคนละโลด
อืม
อ่ะ
เขา
เอาให้มันนั่นล่ะ
เขาว่า
เอา
บ่กูบ่กินเด้
อ่ะยาลัดกินเลย
แล้วพี่ยังบ่กิน
บ่กูบ่มักนี่ล่ะ
กินเอากินเอา
เออไว้หั้นล่ะข้อยสิกินดอก
เอาให้ยายรัดนี่ ยายรัดนี่
ข้อยกินนำเจ้าบ่ได้ซะบ่
โอ้ยมึงว่าสิบ่ได้น้อยสิขึ้นคนขอทานเป็นมรดกโลก
แซ่บบ่ น้องไอแซ่บบ่ กินคำใหญ่ๆไว้
อะไรก็
แต่มีตั้งแต่พระเนตรไว้ขอทาน
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอาให้นาง
มีก็ขอฉันก็ขออยู่บ้านเพิ่น
มรดกโลกมีตั้งแต่
อืม โอ้ย
อินเดียพู้น
อินเดียพุ่น
มันสิสู้เขา เพราะปานเพิ่น
อืม มักกิน
โอ้ยมักเนี่ยอร่อยไหมคะ
อะไรนั่นก็
อ้าว หนึ่ง
ไปฟังมาไปมาทหารจะไป
น้องไอแซ่บปะ น้องไอ
เอาอันนี้
อ่ะเดี๋ยว
อะไรจะบ้า
<laughs>
เอาเออเออเอาได้
เอาเรียกให้เพิ่นแหน่เพิ่นมักเรียก
ฉันก็ว่า ก็คือเขา
บ๊ายบายป่าลูกแน่ไว้
บายบา
ก็คือเขา
ย
สวัสดีจ้าน้ำ
วิจารณ์
แล้วก็
จ้า
ตัววิจารณ์
คนวิจารณ์ก็คือความ